สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยหนังเรื่อง Riders of Justice ซึ่งพระเอกในเรื่องนี้ก็คือ Mads Mikkelsen หรือ Hannibal ที่พวกเรารู้จักกันนั่นเอง ในภาพยนตร์เรื่องนี้เขารับบทเป็นทหารที่โคตรเก่ง เพื่อจัดการพวกก่อการร้ายที่ฆ่าเมียเขาให้มันสิ้นซากก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยหนังเรื่อง Riders of Justice กันได้เลยครับณ ทาลิน ประเทศเอสโตเนีย เด็กสาวคนหนึ่งเดินมากับคุณตา เพื่อมาดูจักรยานไว้เป็นของขวัญวันคริสต์มาส เจ้าของร้านหยิบคันสีแดงมาให้ แต่เธอบอกว่าชอบสีฟ้า ซึ่งวันคริสต์มาสยังอีกนาน ตาเลยให้ตัดสินใจดีๆก่อน หนูอาจจะได้มันหรือบางทีอาจจะไม่ได้จักรยานสีฟ้าก็ได้ เด็กสาวตอบอย่างมั่นใจว่ายังไงเธอก็จะได้มันอย่างแน่นอน แล้วก็เดินยิ้มออกจากร้านไปต่อมามีรถตู้คันหนึ่งขับมาจอดที่จอดจักรยาน ซึ่งมีจักรยานคันสีฟ้าอยู่ ชายคนหนึ่งลงมาจากรถและตัดโซ่ทิ้ง จากนั้นก็แบกจักรยานขึ้นรถไป มาคัส พระเอกของเรื่อง โทรหาเอมม่าภรรยาของเขา และบอกว่าต้องอยู่ฐานทัพต่ออีกสามเดือน ยังกลับบ้านไม่ได้ ซึ่งตอนนี้เอมม่ากำลังสตาร์ทรถไปส่งมาทิลดาลูกสาวของเธอที่โรงเรียน แต่รถสตาร์ทไม่ติด และจักรยานของมาทิลดาก็เพิ่งโดนขโมยไปเมื่อคืนภาพตัดมาที่ออตโต้และเลนเนิร์ด นักพัฒนาที่ใช้ เอ ไอ ในการคำนวณการใช้รถของคน เขากำลัง present ให้นักลงทุน ฟังถึงผลงานที่เขาได้พัฒนากันมา และพบว่าคนมีรายได้น้อยจะขับรถเกียร์ เฟียต ฮุนได คนที่มีรายได้ปานกลางจะขับโตโยต้า ฟอร์ด วอลโว่ ส่วนคนรวยจะขับเบนซ์ เทสลา ออดี้ นักลงทุนเลยแย้งเขาว่าใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งปี คำนวณมาได้แค่นี้เองหรือไง ซึ่งออตโต้อธิบายกลับไปว่าต้องมองให้ลึกไปกว่านั้น อัลกอริทึมนี้ทำได้ในเชิงทฤษฎี ตอนที่เราพัฒนาระบบคำนวณ มันสามารถทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่างๆได้ เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นผลมาจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ แต่พวกเขายังไม่มีข้อมูลมากพอ จะสามารถรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เมื่อไม่มีผลพิสูจน์ที่แน่ชัด ทำให้ออตโต้ต้องเก็บโปรเจกต์ของเขากลับบ้านไปออตโต้นั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านด้วยอารมณ์เซ็งๆ ระหว่างที่นั่งอยู่นั้น เขามองไปรอบๆ เห็นผู้คนมากมายที่นั่งอยู่บนรถ จากนั้นก็ไปสะดุดตาเข้ากับชายคนหนึ่ง เขาถือน้ำและขนมอยู่ในมือ แต่กินยังไม่ทันหมด ก็เอาไปทิ้งขยะแล้วลงจากรถ ส่วนชายร่างใหญ่ที่มีรอยสักที่ใบหน้าอีกคน ก็สะดุดตาเขาอยู่เช่นกัน ออตโต้นั่งมองอยู่สักพัก เอมม่าและมาทิลดาก็ขึ้นรถไฟมายืนอยู่ตรงหน้าเขาพอดี ออตโต้เลยลุกขึ้นเพื่อให้เอมม่านั่ง หลังจากนั้นก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นภายในรถไฟฟ้าทันที ออโต้ฟื้นขึ้นมาท่ามกลางซากปรักหักพังจากแรงระเบิดผู้คนนอนสลบอยู่เกลื่อนคันเขาได้ยินเสียงเด็กหญิงร้องเรียกหาแม่เมื่อมองไปบริเวณเก้าอี้ก็พบว่าแรงระเบิดทำให้ผนังรถไฟขาดกระจุยออโต้ถูกพาตัวมาทำแผลที่โรงพยาบาลโชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรมากระหว่างเดินไปทำแผลเขาก็เห็นมาทิลด้านั่งอยู่กับเจ้าหน้าที่ทั้งคู่หันมาสบตากันแล้วออโต้ก็ถูกพยาบาลพาตัวไปออโต้กลับมาที่ห้องและเปิดข่าวดูซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่านี่น่าจะเป็นอุบัติเหตุยังไม่มีหลักฐานใดๆบ่งชี้ได้ว่ามันคือการก่อการร้ายสาเหตุมาจากรถไฟส่งสินค้าชนกับรถไฟที่กำลังมาซึ่งมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ถึงสิบเอ็ดคนและหนึ่งในนั้นเป็นสมาชิกแก๊งอีเกิลและทนายที่กำลังเดินทางไปให้การเมื่อออโต้ได้ฟังข่าวก็รีบ search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตทันทีภาพตัดมาที่มาคัสหลังกลับมาจากลาดตระเวนเขาก็ได้รับข่าวร้ายจากหัวหน้าและทราบว่าภรรยาของเขาถูกระเบิดบนรถไฟฟ้าจนเสียชีวิตมาคัสเลยได้นั่งเครื่องบินกลับบ้านทันทีเขารีบมาที่โรงพยาบาลลูกสาววิ่งมากอดด้วยความคิดถึงมาคัสขอไปดูร่างของภรรยาแต่เจ้าหน้าที่ห้ามไว้แต่เขาก็ยืนยันว่าจะไปดูให้ได้มาคัสลงมาที่ห้องเก็บศพและได้พบกับภรรยาอีกครั้งเขายืนเสียใจอยู่สักพักแล้วภาพก็ตัดมาที่ออตโต้หลังจากได้ลองหาข้อมูลไปคำนวณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาจึงแจ้งตำรวจไปว่าเหตุการณ์นี้เป็นการก่อการร้ายแน่นอนตัวเลขที่เขาคำนวณได้มันบ่งชี้มาแบบนั้นแต่ตำรวจก็ดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เขาเลยบอกว่าเห็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้มันขึ้นมาบนรถพร้อมแซนด์วิชร้านโจแอนด์เดอะจูสและน้ำผลไม้ขวดใหญ่มันกินแค่นิดเดียวจากนั้นก็ทิ้งแซนด์วิชแล้วเดินลงรถไปตอนแรกตำรวจก็พร้อมจดทุกอย่างที่เขาพูดแต่พอพูดจบก็ถึงกับวางปากกาทันทีตำรวจดูจะไม่เชื่อเขาอีกแล้วแต่ออตโต้ก็ให้ความเห็นว่าแซนด์วิชและน้ำร้านนี้ราคารวมกันก็เกือบจะสิบสองเหรียญแล้วไม่มีใครซื้อมากินนิดเดียวและทิ้งแน่นอนตำรวจแค่รับปากว่าจะดูเรื่องนี้ให้และเปิดประตูเชิญเขาออกไปมาทิลดาและมาคัสกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านด้วยกันเธอไม่ได้ไปโรงเรียนมาหลายวันแล้ววันนี้เธออยากจะกลับไปเรียนเหมือนเคยแต่มาคัสก็ห้ามไว้และบอกให้เธอไปวิ่งแทนดีกว่าแต่มาทิลดาก็ไม่ฟังเธอร้องไห้และเดินออกไปทันทีออโต้มาหาเลนเนิร์ดเพื่อให้ช่วยแฮ็กเข้าเซิร์ฟเวอร์ฟิตเนสเวิร์กและหาหลักฐานมาเสริมสมมุติฐานของเขาเลนเนิร์ดรับปากที่จะช่วยคืนนั้นหลังเสร็จพิธีฝังศพมาทิลดาเดินออกมาจากห้องนอนและบอกกับมาคัสว่าเธอนอนไม่หลับนี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญมันอาจเป็นประสงค์ของพระเจ้ามาคัสตอบเธอไปว่าถ้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วมันจะเป็นอะไรได้อีกจากนั้นก็พาเธอไปเข้านอนมาคัสสอนให้มาทิลดาเชื่อในหลักแห่งความจริงแต่เธอก็คิดว่ามันต้องมีเหตุผลที่แม่ต้องตายซึ่งตอนนี้มาทิลดาก็คิดถึงแม่เอามากๆมาคัสบอกให้ลูกอยู่กับความจริงให้ได้หลังจากส่งมาทิลดาเข้านอนออโต้และเลนเนอร์ก็ขับรถมาหาเขาที่บ้านเขาได้นำตัวและบอกว่าเป็นคนที่อยู่บนรถไฟขบวนเดียวกับลูกและภรรยาของเขา และยืนอยู่ข้างๆเธอบนรถไฟนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนออตโต้ถามว่ารู้จักสมาชิกแก๊ง biker ชื่อโยแฮนดีอีเกิลไหมมาคัสเลยพาพวกเขามานั่งคุยในโรงนาทันทีออตโต้เอาข้อมูลทั้งหมดของดีอีเกิลออกมาให้ดูและบอกว่าหมอนี้เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำมันชอบทำอะไรซ้ำๆเสมอและที่นั่งประจำของมันบนรถไฟก็คือที่นั่งที่สองของรถไฟขบวนที่สองตลอดจากนั้นออตโต้ก็ชี้มาที่รูปชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่เยื้องกับดีอีเกิลและเล่าให้ฟังว่าชายคนนี้ก็คือผู้ต้องสงสัยเขารีบบอกไปก่อนที่ครอบครัวคุณจะเข้ามายืนคืนก่อนหน้าชายคนนี้อยู่ที่สถานีสเตอร์พอร์ตตอนสี่ทุ่มสิบสี่นาทีซึ่งมันมีที่นั่งว่างใกล้กับขบวนสินค้าที่ชนกับรถไฟเราต้องสืบให้ได้ว่าเขาเป็นใครนี่คือกุญแจสำคัญเลยล่ะเลนเนอร์เสนอให้ใช้กล้องตรวจจับใบหน้าแต่ตอนนี้พวกเขาเพิ่งมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคนนี้ไปมาคัสเลยขอให้ไปช่วยเคลียร์ให้จบและมาเริ่มสืบคดีกันต่อวันต่อมามาคัสและลูกมาหานักจิตวิทยาตามนัดพวกเขาแนะนำให้ทั้งคู่เข้ารับการบำบัดหรือจะให้นัดไปหาที่บ้านก็ได้มาทิลดาพยักหน้าเพราะต้องการให้พวกเขาไปที่บ้านแต่มาคัสปฏิเสธและบอกว่าเขาพยายามจะทำชีวิตให้เหมือนเดิมและไม่อยากให้ใครมาที่บ้านจากนั้นก็ลุกออกไป คืนนั้นมาคัสนั่งกินเหล้ารอลูกอยู่ในบ้านเขาฝากข้อความถึงเธอว่านี่ก็สี่ทุ่มแล้วถ้าไม่โทรกลับมาอีกห้านาทีพ่อจะไปตามหาทันทีแล้วเสียงมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็มาจอดอยู่หน้าบ้านซีเรียสแฟนหนุ่มของมาทิลด้ามาส่งเธอหลังจากไปดูหนังด้วยกันมาคัสโมโหมากและบอกกับเธอว่าไม่ควรกลับบ้านเกินสี่ทุ่มครึ่งแต่มาทิลด้าก็เถียงว่าเธอตกลงกับแม่แล้วว่าห้าทุ่มมาคัสขึ้นเสียงใส่และไล่เธอให้เข้าบ้านไปทำให้แฟนของเธอไม่พอใจและเตือนว่ามาทิลด้าไม่ชอบให้ขึ้นเสียงแบบนี้มาคัสเดินเข้ามาตบหน้าเขาจนล้มไปกับมอเตอร์ไซค์มาทิลด้าโกรธมากเธอรีบวิ่งหนีเข้าบ้านไปทันทีมาคัสพยายามเคาะประตูเพื่อจะขอโทษแต่เธอก็ไม่ยอมเปิดวันต่อมาออตโต้กับเลนเนิร์ดมาหาเพื่อนอีกคนให้ช่วยตรวจจับใบหน้าโดยถือพิซซ่าถาดใหญ่มาฝากเป็นค่าตอบแทนเอเมนทัลเลอร์จึงช่วย match ใบหน้าที่ได้แต่ปัญหาก็คือมันเป็นการ match ที่เจอแต่คนอเมริกาใต้และแอฟริกาซึ่งเลนเนิร์ดขอให้เขาช่วยค้นหาชายเดนมาร์กเพื่อจะได้ข้อมูลที่แม่นยำขึ้นทั้งคู่เลยมีปากเสียงกันทันทีออตโต้เลยเข้าไปช่วยพูดเขาแค่อยากให้โชว์สิ่งที่เจอในเดนมาร์กเท่านั้นแม้เอเมนทัลเลอร์จะบอกว่าเขามีฐานข้อมูลไม่มากพอแต่ก็ยังช่วยค้นหาต่อไปและแล้วเขาก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าปาเล่โอเซนออโต้จำชายคนนี้ได้ทันทีจากนั้นภาพก็ตัดมาที่บ้านของมาคัสเขากำลังทอดไข่เป็นอาหารเช้าให้กับลูกแต่เธอบอกว่าไม่ชอบกินไข่มาคัสเลยถามว่าจะทำยังไงให้เราคืนดีกันได้บ้างต้องให้พ่อโทรหาแฟนลูกไหมแล้วโทรหาพ่อแม่เขาต่อเพื่อขอโทษมาทิลด้าบอกว่าเขาโกหกพ่อแม่ไปแล้วเพราะไม่อยากมีเรื่องมาคัสเลยบอกให้ลูกชวนแฟนมาทานข้าวด้วยกันที่บ้านแต่เธอก็ยังยั่วโมโหพ่ออีกจนมาคัสเริ่มเก็บอารมณ์ไม่อยู่ มาทิลด้าเห็นท่าไม่ดีก็เลยตอบไปว่าจะลองชวนมาทานข้าวที่บ้านดูละกัน แล้วสามสหายนักพัฒนาก็มาหามาคัสที่บ้านอีกครั้งและบอกว่าชายคนนี้ชื่อว่าปาเล่โอเซนเป็นช่างไฟในขบวนรถไฟเขาเป็นพี่ชายของเคิร์ทไทม์เดนโอเซนประธานกลุ่มไรเดอร์คนที่ดีอีเกิลควรจะไปให้การฟ้องร้องมาคัสพร้อมสามสหายออกเดินทางไปตามหาทันทีพวกเขามาถึงบ้านของปาเล่มาคัสจึงเดินไปเคาะประตูเพื่อถามถึงเหตุการณ์บนรถไฟแต่ปาเล่ชักปืนออกมาจ่อหัวเขาและไล่ให้ออกไปซะสามสหายและมาคัสเดินมาถึงรถจากนั้นมาคัสก็เดินหันหลังกลับไปและบุกเดี่ยวเข้าไปอีกครั้งทำเอาสามสหายถึงกับอึ้งไปตามๆกันมาคัสเดินไปเคาะประตูบ้านปาเล่จ่อปืนใส่เขาแต่ก็ถูกมาคัสล็อกไว้และแย่งปืนกลับมาจากนั้นก็จัดการเขาจนสลบไปเลนเนอร์เดินเข้ามาดูและพบว่าปาเล่ตายไปเรียบร้อยมาคัสได้แต่พูดว่ามันเป็นความผิดพลาดเขาไม่ได้ตั้งใจและเดินกลับไปที่รถส่วนสามสหายก็ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่มีช่วยกันจัดการลบหลักฐานพวกเขาออกไประหว่างที่เลนเนอร์กำลังหาของอยู่นั้นก็พบชายคนหนึ่งถูกจับแก้ผ้ามัดอยู่ในบ้านเลยรีบเดินหนีไปทันทีสามสหายมาส่งมาคัสที่บ้านและขับรถกลับไปมาคัสเดินเข้ามาหน้าบ้านและพบมอเตอร์ไซค์ของซีเรียสจอดอยู่ซึ่งพวกเขากำลังช่วยกันทำกับข้าวมื้อเย็นมาคัสเข้ามาขอโทษและนั่งทานข้าวด้วยกันมาทิลดาและซีเรียสพยายามช่วยกันพูดให้มาคัสเข้ารับการบำบัดแต่มาคัสก็ปฏิเสธทำให้มาทิลดาร้องไห้ออกมาเขายืนยันว่ายังบำบัดตอนนี้ไม่ได้มาทิลดาเสียใจมากเธอรีบวิ่งเข้าห้องไปทันทีมาคัสนั่งอยู่โต๊ะอาหารเพียงลำพังและตอนนั้นทีวีก็ออกข่าวแก๊งไรเดอร์พอดีซึ่งระบุว่าประธานเคิร์ทไทม์เดนโอเซนถูกปล่อยตัวออกไปได้เพราะไม่มีคำให้การของดีอีเกิลมาคัสนั่งดูข่าวอย่างไม่กระพริบสายตาเขานัดเจอสามสหายอีกครั้งโดยรอบนี้มาคัสขอให้พวกเขาช่วยหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับไบเกอร์ว่ามีกี่คนก่อคดีอะไรบ้างครอบครัวเป็นยังไงพร้อมกับขอให้พวกเขาทำให้ได้โดยที่ไม่ถูกแกะรอยซึ่งหลังจากนี้เขาจะเริ่มปฏิบัติการล้างแค้นให้เมียแล้วล่ะครับเลนเนอร์และเอเมนทัลเลอร์ยกมือเพื่อร่วมภารกิจด้วยแต่ออโต้เริ่มลังเลเพราะภารกิจครั้งนี้พวกเขาต้องไปฆ่าคนมาคัสเลยบอกให้พวกเขาช่วยหาข้อมูลส่วนที่เหลือจะเป็นคนจัดการเองหลังจากวางแผนเสร็จพวกเขาก็ออกมาจากโรงนาแล้วมาทิลดาก็กลับมาจากโรงเรียนพอดีเธอเดินเข้ามาและเห็นออตโต้เลยถามมาคัสว่าคนพวกนี้เป็นใครเลนเนอร์เลยโกหกไปว่าเขาเป็นจิตแพทย์ผู้ใหญ่ส่วนเอเมนทัลเลอร์เป็นจิตแพทย์เด็กพวกเขาพาออตโต้มาหามาคัสเพราะอยากขอโทษที่สละที่นั่งจนทำให้ภรรยาของเขาตายมาทิลดาดีใจมากที่พ่อของเธอยอมเจอจิตแพทย์มาทิลดาเลยอยากขอคำปรึกษาบ้างเลนเนอร์เลยอาสาคุยกับเธอ ตอนแรกมาคัสก็ดูกังวลไม่ใช่น้อยแต่เอเมนทัลเลอร์ก็เล่าให้ฟังว่าเลนเนอร์เป็นพวกอัจฉริยะเขาไปหาจิตแพทย์มาแล้ว ยี่สิบห้า คนใน สี่สิบ ปีเป็นมาแทบทุกอาการแล้วสุดท้ายเลนเนอร์ก็ให้การปรึกษามาทิลด้าผ่านไปได้ด้วยดีและทิ้งท้ายไว้ว่าเธอเหมือนไส้กรอกอ้วนเลยหลังจากประธานเคิร์ทไทม์เดนถูกปล่อยตัวเขาก็มาหาชายที่อยู่ในบ้านของปาเล่ถามเบาะแสฆาตกรที่ฆ่าน้องของเขาซึ่งชายคนนั้นก็บอกว่าเขาได้ยินชื่อชื่อหนึ่งว่าเอเมนทัลเลอร์พวกมันตะโกนอยู่หลายครั้งและตอนนี้เอเมนทัลเลอร์และชาวแก๊งก็ย้ายฐานมาปฏิบัติการในโรงนาของมาคัสเต็มตัวหลังจากมาคัสช่วยยกของให้เอเมนทัลเลอร์เสร็จก็กลับมาในบ้านและพบว่าเลนเนิร์ดกำลังป้อนโค้กให้มาทิลดาที่กำลังทำท่าหกสูงอยู่จากนั้นก็ให้เธอหยุดและกลับมากินไอติมต่อแต่มาคัสไม่ชอบและบอกให้เธอหยุดกินมาทิลดาเลยย้อนกลับไปว่าเธอไม่ได้กลัวที่จะอ้วนแล้วตอนนั้นเอเมนทัลเลอร์ก็เข้ามาต่อว่าเลนเนิร์ดที่อัปเกรดสเปคคอมกากๆให้จนไม่สามารถเอาไปใช้งานได้ทำให้มาทิลดาเริ่มสงสัยในตัวพวกเขาอีกครั้งโชคดีที่ซีเรียสยังเข้าใจว่ามันเป็นวิธีการบำบัดอย่างหนึ่งทำให้เธอคลายกังวลไปได้บ้างมาคัสออโต้และเลนเนิร์ดขับรถออกมาข้างนอกมาคัสขอให้พวกเขาไม่พูดเรื่องงานให้มาทิลดาฟังอีกซึ่งระหว่างทางเลนเนิร์ดก็พูดแซวมาคัสไม่หยุดเรื่องที่ไม่ยอมให้มาทิลดาดื่มโค้กและกินไอติมจนมาคัสเริ่มทนไม่ไหวเลยบอกว่าถ้าพูดมาอีกคำจะต่อยแล้วนะแต่เลนเนิร์ดก็ไม่หยุดมาคัสเลยจอดรถทันทีเลนเนิร์ดกลัวมากรีบลงจากรถวิ่งหนีไปข้างทางพอหนีไม่พ้นก็ถอดกางเกงลงและยอมให้มาคัสตีตูดมาคัสเห็นตูดเข้าก็ถึงกับไปไม่เป็นจึงเดินกลับมาที่รถหลังจากเลนเนิร์ดมาขึ้นรถทุกคนก็เดินทางไปที่บ้านของเอมเมนเทเลอร์ในตอนนั้นเคิร์ทและลูกน้องก็มาดักรอพวกเขาอยู่พอดีหลังจากเด็กหนุ่มยืนยันว่าเป็นพวกเขาที่ฆ่าปาเล่แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นมาคัสและพวกวิ่งหลบกระสุนได้ทันหวุดหวิดลูกน้องของเคิร์ทเดินถือปืนเข้ามาพอดีโชคดีที่ปืนมีปัญหามาคัสเลยรีบวิ่งไปแย่งปืนและจัดการยิงสวนทันทีจากนั้นก็เดินลุยเดี่ยวไปที่รถของพวกมันจัดการทุกคนจนเกลี้ยงยกเว้นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เลนเนิร์ดมาห้ามไว้ได้ทันและขอให้พาตัวเขากลับไปเพราะเด็กหนุ่มคนนี้เห็นหน้าพวกเราหมดแล้วระหว่างขับรถเลนเนิร์ดช่วยแก้มัดให้กับเด็กหนุ่มจากนั้นก็ถามว่าชื่ออะไรเด็กหนุ่มคนนี้ชื่อโบนัสกาลีวิเนนโกเมื่อมาถึงโรงนาทุกคนตัดสินใจหลบภัยกันอยู่ที่นี่เอเมนทัลเลอร์ขอให้มาคัสช่วยฝึกยิงปืนเพื่อไว้ป้องกันตัวซึ่งมาคัสก็ขอให้พวกเขาหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับแก๊งเคิร์ดและจะช่วยฝึกให้ครอบครัวมาคัสเริ่มใหญ่ขึ้นพวกเขานั่งทานข้าวพูดคุยและเล่นเกมสนุกๆด้วยกันมาคัสดูจะไม่ค่อยคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้เท่าไหร่เขาเลยขอตัวออกไปดูดบุหรี่เงียบๆคนเดียวคืนนั้นโบดัสกาก็ได้มานอนใกล้ๆกับเลนเนิร์ดเขาถามเลนเนิร์ดว่าอยากอัดถั่วดำผมก่อนนอนไหมเลนเนิร์ดรีบปฏิเสธและปิดไฟนอนทันที โวดัสกาเลยขอบคุณเขาที่ช่วยไว้และขอบคุณที่ไม่อัดถั่วดำเขาด้วยเช้าวันต่อมาโบดัสกากำลังทำความสะอาดมาทิลดาเดินออกมาทักทายเขาสังเกตเห็นกระดุมเสื้อของเธอหายไปเลยบอกว่าคืนนี้เดี๋ยวผมช่วยเย็บให้พร้อมกับถอดสร้อยคอของเขาสวมให้เธอและยื่นอาหารมื้อเที่ยงให้มาทิลดามีความสุขมากเธอออกไปโรงเรียนอย่างสบายใจ มาคัสและสามสหาย วางแผนเข้าไปจัดการกับเคิร์ตต่อตอนนี้ฝั่งของเคิร์ตรู้ตัวแล้วว่าถูกมาคัสจัดการลูกน้องไปยี่สิบสองคนมันมีลูกสมุนตามติดเยอะขึ้นทำให้เข้าถึงตัวได้ยากมาคัสเลยวางแผนจะไปจัดการเคิร์ตที่คลับซึ่งปกติจะมีลูกน้องตามอยู่แค่ ห้าถึงหก คนเอเมนทัลเลอร์เลยขอให้มาคัสช่วยสอนพวกเขายิงปืนไว้ด้วยเผื่อจะได้ช่วยเป็นกำลังเสริมแล้วมาคัสก็จัดการเปิดคอร์สสอนยิงปืนทันทีเริ่มตั้งแต่การประกอบปืนหลังจากอธิบายจนจบก็บอกให้แก๊งสามสหายเริ่มหัดประกอบปืนแล้วเอเมนทัลเลอร์ก็ฉายแววเขาประกอบปืนเสร็จอย่างรวดเร็วและบอกว่ามันก็เหมือนกับการเก็บของทำให้มาคัสเริ่มเห็นพรสวรรค์ในตัวเขาอีกด้านส่วนเลนเนอร์ประกอบยังไงก็ไม่เข้าสักทีพอเริ่มฝึกยิงเอเมนทัลเลอร์ก็จัดการรัวปืนใส่เป้าไม่ยั้งจนทุกคนหันมามองและอึ้งไปตามๆกันนี่หรือคนยิงปืนไม่เป็นฟาเคิร์ตก็เริ่มเรียกพรรคพวกประชุมเพื่อหาตัวเอเมนทัลเลอร์และเพื่อนๆทุกคนเพราะตอนนี้ได้ข้อมูลและชื่อมาหมดแล้วกลับมาที่บ้านของมาคัสออตโต้กำลังเล่นหมากรุกอยู่กับมาทิลดาทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นมาทิลดาเลยขอให้ซีเรียสช่วยถ่ายรูปคู่ของพวกเขาเก็บไว้ขณะนั้นเอเมนทัลเลอร์กับมาคัสก็กำลังดูลาดเลาของเคิร์ตอยู่ซึ่งวันนี้เคิร์ตจะไปที่นั่นตอนหนึ่งทุ่มและมีพรรคพวกสิบสองคนเขาแนะนำให้มาคัสไปจัดการพวกมันตอนที่ออกมาจากร้านอาหารซึ่งเป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดเอเมนทัลเลอร์อาสาไปด้วยมาคัสตอบตกลงแล้วรีบไปตามออตโต้กับเลนเนอร์ทันทีหลังขึ้นรถออกมาออตโต้ดูไม่อยากไปด้วยเท่าไหร่เขาไม่อยากให้ฆ่าใครเพิ่มเลยบอกกับมาคัสว่ายังไงเมียเขาก็ตายไปแล้วให้คิดถึงมาทิลด้าเข้าไว้แต่มาคัสก็ไม่ฟังและบอกให้ออตโต้หยุดพูดแต่เขาก็ไม่หยุดเลยถูกมาคัสต่อยเข้าหน้าทีนึงจนสลบและจับโยนลงรถไปเลนเนิร์ดเล่าว่าออโต้เสียลูกสาวไปเพราะรถชนเขาขับรถตอนเมาและขับไปชนต้นไม้พอเห็นความสัมพันธ์พ่อลูกของมาคัสเป็นแบบนี้เขาคงเสียใจมาคัสขับมาถึงหน้าร้านอาหารเคิร์ตและพรรคพวกเดินออกมาพอดีมาคัสบอกให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีแต่เคิร์ตกลับเดินออกมากับสาวๆหลายคนและขึ้นรถทันทีมาคัสลงจากรถและวิ่งไปยิงพรรคพวกของเคิร์ตที่กำลังขับรถตามลูกพี่ไปเอเมนทัลเลอร์วิ่งตามมาเห็นมาคัสจ่อยิงพวกมันคนสุดท้ายเข้าพอดีเขาตกใจมากรีบวิ่งกลับไปที่รถขณะขับรถอยู่นั้นเอเมนทัลเลอร์ร้องไห้และบอกว่าเขาไม่เก่งเรื่องพวกนี้เลยแต่มาคัสก็ปลอบใจเขาว่านายเก่งนะมันไม่ง่ายเลยที่จะฆ่าคนโดยเฉพาะครั้งแรกเอเมนทัลเลอร์ไม่อยากทำมันต่อไปแล้วมาคัสเลยขอให้เขาช่วยโฟกัสหน่อยว่าเราทำไปเพื่ออะไร เลนเนอร์ถามไปด้วยความสงสัยว่าแล้วเราทำไปเพื่ออะไรล่ะมาคัสบอกให้พวกเขาคิดถึงสิ่งที่พวกมันทำลายไปแต่เอเมนทัลเลอร์ก็ยังร้องไห้ไม่หยุดเลนเนอร์เลยปลอบใจเขาด้วยการเปิดเพลงให้ฟังแล้วพวกเขาก็ขับรถมาเจอออตโต้ที่กำลังเดินกลับบ้านอยู่พอดีเลยรับกลับบ้านไปพร้อมกันจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เด็กสาวคนหนึ่งเธอเรียกพ่อที่เป็นชาวแก๊งของเคิร์ตให้ดูคลิปออตโต้ที่กำลังกอดกับมาทิลดาซึ่งซิเรียสเป็นคนถ่ายลงโซเชียลไว้ทำให้พวกนั้นรู้เบาะแสของออตโต้ทันทีเช้าวันต่อมามาทิลดาออกมานั่งทานอาหารด้วยกันกับทุกคนเธอเหลือไปเห็นจมูกของออตโต้ทำให้รู้ว่าเขาโดนพ่อต่อยอีกแล้วมาทิลดาเสียใจมากและพูดว่าพ่อน่าจะตายมากกว่าแม่จากนั้นก็วิ่งหนีเข้าห้องไปออตโต้เข้ามาหาเธอและขอให้มาทิลดาไม่โกรธใส่มาคัสบางครั้งเขาก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เขากำลังพยายามอยู่ออตโต้เดินเข้ามาในห้องของมาทิลดาและเห็นโพสต์อิทมากมายที่เธอแปะอยู่มันเป็นเรื่องราวที่เธอเจอตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอเล่าว่ามันเริ่มจากจักรยานของเธอโดนขโมยซึ่งเธอคิดว่าถ้ามันไม่โดนขโมยเรื่องราวแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นแม่ต้องขับรถไปส่งแต่รถกลับสตาร์ทไม่ติดทำให้เธอต้องไปขึ้นรถไฟออโต้เลยบอกกับเธอว่าแต่ละเหตุการณ์ก็จะมีเส้นทางแต่ละอันของตัวเองทุกเหตุการณ์เหมือนการพันได้กับเหตุการณ์อื่นๆขนาดคอมพิวเตอร์ที่เจ๋งๆยังไม่สามารถประมวลผลที่เกิดขึ้นได้สมองคนเราก็ไม่มีทางเช่นกันมันไม่สามารถวาดบทสรุปได้มาทิลดาย้อนกลับไปหาเหตุผลเป็นล้านครั้งแต่มันก็ไม่มีเลยออโต้ให้ความเห็นกับเธอว่ามันมีเป็นล้านล้านเหตุผลแต่มันไม่ได้ช่วยเธอหรอกนะเธอกล่าวว่ามักจะฝันเห็นคนที่ขโมยจักรยานบ่อยๆบางทีเธออาจจะแค่ต้องการหาใครสักคนระบายอารมณ์ใส่ก็ได้ออโต้จึงยิ้มให้เธอและพยักหน้าทันทีกลับมาที่โรงนาอีกครั้งโบดัสกากำลังเล่าให้เลนเนิร์ดฟังเรื่องครอบครัวของเขาเขามีพี่น้องเจ็ดคนทุกคนมีผมเหมือนไม้ขีดแม่เลยขายลูกๆและปาเล่ก็พาเขามาที่เยอรมันเขาเปรียบตัวเองเหมือนจักรยานที่ใครจะมาขี่ตอนไหนก็ได้จากนั้นเราก็กลับไปเที่ยวที่บ้านของปาเล่แล้วเจอกับพวกเลนเนิร์ดเข้าพอดีโบดัสกาเล่าว่าพวกเขาเพิ่งเดินทางมาถึงที่นี่ก่อนที่จะเจอเลนเนิร์ดเพียงแค่สามวันเท่านั้นแต่เหตุการณ์ที่เขาพบปาเล่บนรถไฟกลับเกิดขึ้นมาหนึ่งอาทิตย์แล้วทำให้เลนเนิร์ดรีบไปเช็คข้อมูลบางอย่างทันทีซึ่งก็ตรงกับที่เขาคิดพวกเขานั้นแก้แค้นผิดคนชายผู้ต้องสงสัยมีใบหน้าคล้ายกับปาเล่ห่างกันเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้มันได้หนีกลับประเทศตัวเองไปอยู่กับครอบครัวแล้วมาคัสโกรธมากจนร้องไห้ออกมาเขาตะโกนถามว่าแล้วมันเป็นใครจากนั้นก็เดินไปที่ห้องน้ำเอาหัวทุบกระจกจนแตกต่อยซ้ำและเริ่มทำลายข้าวของเพื่อจะระบายอารมณ์ทันที ออตโต้เข้ามาหาและเจอมาคัสนอนอยู่บนพื้นเขาช่วยพยุงมาคัสขึ้นมากอดไว้มาคัสร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเป็นครั้งแรกคืนนั้นออตโต้เลยมานั่งคุยกับมาคัสเล่าเหตุการณ์หลังจากตำรวจไม่รับฟังออตโต้เลยมาที่นี่เพราะรู้สึกผิดที่แลกที่นั่งกับเธอเขาต่างหากที่ต้องเป็นคนที่ตายออตโต้บอกกับมาคัสว่ามีหลายอย่างที่นายต้องเรียนรู้เพื่อจะได้อยู่กับมันนายต้องหัดอยู่กับความตายของเมียให้ได้และต้องไปหาหมอเพื่อมาทิลดามาคัสระบายความในใจออกมาทันทีเขาไม่น่าให้ลูกเกิดมาเลยเขาเคยคิดว่าถ้ามีลูกทุกอย่างจะสมเหตุสมผลขึ้นออตโต้ขอให้เขามีความรับผิดชอบต่อลูกสาวมาคัสเลยย้อนคำพูดนั้นกลับไปหาออตโต้เช่นกันเขาเริ่มร้องไห้และบอกว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบต่อลูกเพราะเขาเป็นไอ้โง่ที่คิดถึงแต่ตัวเองเขาคิดถึงโอกาสที่ได้ดูแลลูกอยู่ทุกวันได้หวีผมให้ได้พูดคุยกับลูกแต่มันก็ไม่มีโอกาสนั่นแล้วแต่นายยังมีนะมาคัสฉันมองนายกับมาทิลดาแล้วอยากเป็นนายจริงๆนายต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันต้องใช้เวลากว่าจะทำให้มันสมเหตุสมผลมันเสียเวลาแต่นายยังมีเวลานะจงใช้มันให้คุ้มออโต้ลุกขึ้นเตรียมเดินออกไปแต่ก็หันมาขอโทษเขาที่ขึ้นเสียงใส่ส่วนมาคัสก็ขอโทษที่ต่อจมูกเขาเช่นกันกลับมาที่บ้านของซีเรียสขณะที่เขากำลังขับมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเคยกับพรรคพวกก็มาดักรออยู่ซีเรียสถูกจับตัวไว้และบังคับให้บอกที่อยู่ของออโต้เขาเลยยอมบอกแต่ก็ถูกหักนิ้วไปถึงสามนิ้วขณะนั้นมาทิลดาและทุกคนกำลังกินข้าวกันอยู่ในบ้านมาคัสเดินออกมาจากโรงนาและเห็นรถขับเข้ามาพอดีเขารีบวิ่งไปที่บ้านแต่พวกของเคิร์ตก็กระหน่ำยิงเข้าไปในบ้านซะแล้วมาคัสวิ่งมาช่วยลูกสาวไว้ทันและปิดไฟในบ้านพร้อมบอกให้เธอหนีไปซ่อนอยู่ใต้เตียงหลังเสียงเงียบลงมาคัสถูกยิงเข้าที่ท้องเลนเนอร์ถูกยิงที่ขาออตโต้ถูกยิงที่ไหล่ส่วนเอเมนทัลเลอร์บอกว่าไม่ถูกยิงแต่มีเลือดไหลออกมาจากหัวไม่หยุดแบบนี้เรียกว่าไม่ถูกยิงก็บ้าแล้วโชคดีที่โบดัสกาเป็นคนเดียวที่นั่งอยู่และไม่ถูกยิงเลยมาคัสสั่งให้เลนเนิร์ดไปหยิบปืนในกระเป๋าใต้บันไดซึ่งถูกแยกชิ้นส่วนไว้กระจัดกระจายเขาเลยบอกให้เลนเนิร์ดรีบโยนมันขึ้นมาแต่กระสุนก็ยิงกระหน่ำเข้ามาอีกรอบแล้วพวกมันก็เริ่มเข้ามาในบ้านมาคัสจึงจัดการยิงพวกมันทีละคนแต่เคยก็เจอตัวมาทิลดาเข้าเสียก่อนเขาเลยพาตัวเธอออกไปมาคัสรีบเข้ามาดูที่ห้องของมาทิลดาแต่เธอก็ไม่อยู่เสียแล้วและตอนนั้นเองเคยก็ตะโกนบอกให้เขาออกมามาทิลดาและซีเรียสถูกจับตัวอยู่ด้านนอกเคิร์และพรรคพวกมากันหลายสิบคนพร้อมอาวุธครบมือมาคัสไม่มีทางเลือกทิ้งปืนและเดินออกมาขณะที่เขากำลังจะถูกยิงแก๊งสามสหายพร้อมโบดัสกาก็ยิงสวนด้วยอาวุธครบมือมาทิลดาถูกลูกหลงยิงเข้าที่ไหล่จนล้มลงส่วนแก๊งของเคิร์ก็ถูกยิงจนเกือบหมดมาคัสหยิบปืนขึ้นและเข้าไปจัดการที่เหลือต่อทันทีเคิร์กำลังคลานหนีอยู่แต่ก็ไม่รอดเขาเลยหันมาถามมาคัสว่าพวกเราไปทำอะไรให้แก มาคัสไม่ตอบและยิงใส่หัวจนกระจุย ถ้าต่อไปก็คงเขินแย่ เพราะดันล่าฆาตกรผิดคนจากนั้นมาคัสก็รีบมาหามาทิลดา เขาอุ้มลูกเข้าไปหลบหลังต้นไม้เพื่อรอรถพยาบาลมา ทั้งคู่กอดกันแน่นมากๆ มาคัสบอกว่าเขาหนาว เธอเลยบอกพ่อว่ารถพยาบาลกำลังมาแล้ว มาคัสเปิดใจกับลูกเป็นครั้งแรก เขาบอกกับลูกว่าน่าจะเชื่อลูกตั้งแต่แรก พ่อต้องไปหาหมอจิตแพทย์ พ่อขอโทษนะ แล้วมาคัสก็สลบไป หลังจากเหตุการณ์ร้ายๆผ่านพ้นไป วันคริสต์มาสก็มาถึง พวกเขาฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน ออโต้ได้ของขวัญเป็นกระดานหมากรุก เอเมนทัลเลอร์ได้ของขวัญเป็นเครื่องเป่า โบดัสกาเลยขอให้เขาเป่ามันให้ฟัง หลังจากรวบรวมสติ เอเมนทัลเลอร์ก็เป่าออกมาเป็นเพลงได้สำเร็จ ทุกคนนั่งฟังด้วยกันอย่างมีความสุข มาทิลดาได้จักรยานคันใหม่เป็นสีแดง ส่วนเด็กสาวที่อยากได้จักรยานสีฟ้าในวันคริสต์มาสก็ได้จักรยานสีฟ้าสมใจ ซึ่งน่าจะเป็นจักรยานของมาทิลดาที่หายไปนั่นเอง แล้วเรื่องราวการแก้แค้นผิดคนก็จบลงกับสปอยหนังเรื่อง Riders of Justice แม้ว่าจะเป็นการแก้แค้นผิดคน แต่ก็ได้เห็นบทบาทของพระเอกฮันนิบาลในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ฉีกไปจากบทเดิมๆเลยล่ะครับ ใครมีความเห็นยังไงบ้างหลังดูจบ อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชม และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ